การเติบโตไม่ใช่แค่เรื่องของความกล้า แต่มันต้องมีเข็มทิศและมีเพื่อนร่วมทาง ถ้าคุณคือคนที่ลุกขึ้นมาแล้ว แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเดินไปทางไหน ซีรีส์เราจะเติบโตไปด้วยกัน คือพื้นที่เล็กๆ ที่จะคอยบอกทางอย่างจริงใจ และพาไปแบบไม่ปล่อยให้ใครต้องเดินคนเดียวอีกต่อไป
อี พี ที่ สามสิบสี่ ถ้าชีวิตเจอแค่ความล้มเหลว จะปั้นตัวเองขึ้นมายังไง
ลองจินตนาการดู คุณอายุ สิบห้า ไม่มีเงิน ไม่มีที่เรียน พ่อแม่หย่าร้าง บ้านเต็มไปด้วยการทะเลาะและเสียงด่าทอแทบทุกวัน ในวันที่คุณไม่เหลือใคร คุณจะเลือกอะไร ระหว่างยอมแพ้หรือปั้นชีวิตใหม่ด้วยสองมือเปล่า
เด็กชายคนนั้นเลือกอย่างหลัง
และเขาคนนั้นกลายเป็นเจ้าของแบรนด์ระดับโลกและนักลงทุน Shark Tank จุดเริ่มของคำว่าไม่มีอะไรเลย บางคนเกิดมาพร้อมโต๊ะอาหารจัดเรียงสวยงาม แต่เขาเกิดมาในบ้านที่ไม่มีแม้แต่อาหารมื้อเช้า เด็กชายคนนั้นชื่อว่า Daymond John ผู้ก่อตั้งแบรนด์ FUBU
และหนึ่งในนักลงทุน Shark Tank ที่คุณรู้จักกันดี
ก่อนจะมีเสื้อผ้าเท่ๆขายทั่วโลก เขาเคยไม่มีแม้แต่เงินซื้อลายผ้าด้วยซ้ำ
ความล้มเหลวคือครูแสนโหด
เดมอนโตในควีน นิวยอร์ก แม่ของเขาเป็นพยาบาลเลี้ยงเขามาคนเดียว หลังพ่อจากไปแบบไม่มีวันกลับ
บ้านหลังเล็กๆกลายเป็นที่ที่มีแต่ความตึงเครียด เสียงด่าทอแทนคำขอบคุณ
เสียงถอนหายใจแทนเสียงหัวเราะ เขาไม่ได้มีหัวการค้า ไม่ได้เก่งในห้องเรียน ไม่ได้เป็นนักพูดในวัยเด็ก แต่สิ่งที่เขามีคือ
ไฟในใจ
ที่ไม่มีใครสามารถดับลงได้แม้แต่โชคชะตา ก้าวแรกกับเงิน สี่สิบ ดอลลาร์ที่เปลี่ยนชีวิต ย้อนกลับไปตอนอายุ ยี่สิบ เขามีเงินเก็บแค่ สี่สิบ ดอลลาร์ เขาไม่รู้จักคำว่าลงทุน เขาแค่รู้ว่า
ถ้าไม่เริ่มตอนนี้ชีวิตก็คงวนลูปแบบนี้ไปจนตาย
เขาจึงตัดสินใจเอาเงินไปซื้อผ้า นั่งเย็บหมวกกับแม่อยู่ในห้องรับแขก วันนั้นไม่มีแบรนด์ ไม่มีลูกค้า ไม่มีโรงงาน แต่เขามีความกล้าที่หลายคนไม่มี เขายัดหมวกใส่ถุงเดินออกไปข้างถนน เคาะกระจกรถทีละคัน ขายได้ แปดร้อย ดอลลาร์ภายในวันเดียว แปดร้อย ดอลลาร์แรกมันจุดไฟให้ความฝันเขาทั้งชีวิต เส้นทางของ FUBU จากห้องนอนสู่โลกแห่งแฟชั่น หมวกกลายเป็นเสื้อ
เสื้อกลายเป็นลายผลิต FUBU for us by us กลายเป็นสัญลักษณ์ของเหล่าบรรดาฮิปฮอปแบรนด์ที่คนผิวสีสร้างด้วยน้ำมือ
แบรนด์ที่เด็กยากจนเป็นคนตั้งต้น และภายในไม่กี่ปี ยอดขายทะลุ หกพัน ล้านดอลลาร์ ทั้งหมดนี้เกิดจากคนที่ไม่มีแม้แต่โต๊ะทำงาน บางทีการมีไฟดีกว่าการมีทุน เดมอนเคยพูดว่าเงินไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่หัวใจคุณต่างหากที่พาคุณไปสุดทาง เขาไม่เคยรอโอกาส ไม่เคยขอให้ใครเมตตา ไม่เคยกลัวว่าทำแล้วจะขายไม่ได้ เขาแค่ลุกขึ้นแล้วลงมือทำอย่างจริงจัง
ชีวิตของคุณอาจยังเต็มไปด้วยความล้มเหลว แต่ถ้าคุณยังมีไอเดีย ยังมีศรัทธา และยังมีมือของตัวเอง
คุณก็ยังมีโอกาสปั้นมันขึ้นมาใหม่ได้ ความจนไม่ใช่ศัตรู ความกลัวต่างหากที่ฆ่าความฝันของคนนับไม่ถ้วน อย่ากลัวที่จะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เพราะมันอาจพาคุณไปพบกับความยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยนึกฝันไว้เสียอีก ถ้าวันนี้คุณมีแค่ไอเดียในหัว กับมือเปล่าๆสองข้าง คุณจะลงมือไหม หรือจะรอวันหนึ่งที่มันพร้อม ลองพิมพ์แชร์ไว้ในคอมเมนต์เพื่อใครอีกคนที่หมดไฟจะลุกขึ้นมาอีกครั้ง เพราะแค่ได้อ่านมุมคิดของคุณ นี่คือเสียงของคนที่เลือกเติบโตทุกวัน แล้วเจอกันในตอนต่อไป กับอีกหนึ่งเรื่องจริงที่อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิตของคุณไปตลอด สวัสดีครับ